ถ้าเราอยู่ในห้องของเราคนเดียวถึงจะไม่แต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่มีใครว่าตามสะดวก แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันหลายคนมีคนแปลกถิ่นมามากหน้าหลายตา การพิถีพิถันในการแต่งตัวก็มีขึ้นเช่นเดียวกันโลกนี้เราอยู่ด้วยกันสองพวกคือพวกคนเรากับพวกคนเขา การพิจารณาตัวเองก็เป็นสิ่งจำเป็น คนเราได้พยายามโฆษณาตัวเองว่าฉันเก่งกว่าสัตว์ ฉันฉลาดและชนะสัตว์ แม้ตัวโตเท่าช้าง ฉันนี่แหละคือผู้ครองโลก เสือร้ายในดงก็จับเอามาขังกรงให้เด็กดูได้เล่นได้ สร้างสารในป่าก็จับมาลากสูงได้ เกิดมาเป็นคนแล้วฮึพวกสัตว์ต้องแพ้ราบแน่แล้วหรือถ้าสัตว์มันจะว่าพวกมันเดรัจฉานต่างหากเป็นผู้ชนะ บางพวกได้ไปหากินอยู่บนศีรษะคน บางพวกได้ไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ถึงท้องคน คนสร้างบ้านสร้างตึกหรือสร้างคฤหาสน์ด้วยเงินแสนเงินล้าน พวกเดรัจฉานก็แห่กันเข้าไปอยู่ตั้งแต่ก่อนทำบุญขึ้นบ้านใหม่เสียด้วยซ้ำ แล้วเราจะค้านว่าอย่างไร ว่าข้างทีได้ทีเสียกันดีกว่า คนเราเสียเปรียบสัตว์เดรัจฉานอยู่อย่างหนึ่ง ในเรื่องค่าตัวเกิดมาเป็นคนแล้วก็ไม่เสร็จต้องแต่งโน่นแต่งนี่กันอีกมาก ผมต้องหวีหน้าต้องล้างฟันต้องแปรงเนี่ยตัวก็ต้องอาบน้ำแม่จิตใจเดิมจริงๆก็ต้องเป็นใจโง่เขลาใช้การไม่ค่อยได้ ต้องเรียนหนังสือและอบรมให้ฉลาดจึงใช้ได้ดีและมีละมีราคาฝ่ายพวกนั่นเขาไม่เห็นยุ่งเหมือนคน หน้าก็ไม่ล้างฟันก็ไม่แปรงน้ำก็ไม่อาบเพียงแต่เกิดมาเป็นตัวกินกินนอนนอนรักษาตัวไม่ให้ตายไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็พอแล้วเห็นซื้อขายกันด้วยราคาแพงๆที่ยังเป็นก็เอาไว้ใส่แรงบ้างไว้ดูเล่นบ้างซื้อขายกันได้ตั้งแต่ขนเขาไปจนกระทั่งกระดูกขอโทษเถอะแม้แต่มูลของมันคนก็เอามาทำปุ๋ยใส่ผักกินได้ผิดกับของคนเนี่ยหนังมันไม่มีราคาถ้าอยู่ดีๆเกิดมีใครเอาเนี่ยหมูมาฝากสักกิโลเราชอบแถมอีกสักสองกิโลสามกิโลยิ่งขอบคุณมากถือว่าเป็นลาภแต่ถ้าใครเกิดสัปดนเอาเนี่ยคนมาฝากบ้างล่ะเป็นลาภหรือเปล่าที่เป็นดังนี้เป็นเพราะว่าค่าของคนก็ไม่ใช่อยู่ที่เนื้อที่หนังไม่เหมือนพวกนั่นเขาใครก็ตามที่เกิดมาแล้วมัวภูมิใจ คิดว่าตัวเราเป็นตัวคน หน้าเราเป็นหน้าคนและแล้วก็พอใจอยู่แค่นี้ ไม่คิดขวนขวายปรับปรุงตัวเองอีก คนนั้นนับว่าคิดผิด การที่ค่าของเราไม่อยู่ในเนื้อในหนังของตัวเส้น นี่เป็นของเสียเปรียบสัตว์เดรัจฉาน แต่ทางได้เปรียบก็มี คือสังขารร่างกายของสัตว์เดรัจฉานมันอาภัพแต่งไม่ขึ้น จะจัดให้เป็นสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างปูนเป็นไปไม่ได้ หรือจะให้เขาเข้าโรงเรียนสิบปีก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพราะสังขารของมันไม่อำนวย แม้จะมีสัตว์บางชนิดเป็นสัตว์วิเศษมีคุณธรรมในใจหรือฝึกให้ทำงานได้ เช่นลิงหัดเล่นละคร หรือหมาหัดทำหน้าที่ตำรวจเหล่านี้เป็นต้น ก็นับว่ากรณีพิเศษมีน้อยเต็มที่เพียงหนึ่งในหลายหลายสิบล้าน ไม่มีทางที่จะคิดออกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ และที่ว่าทำได้นั่นก็เพียงทำได้บางเท่านั่นเอง ไม่ใช่ทำได้เท่าคนหรือดีกว่าคน หมาตำรวจนั่นเวลาออกตามผู้ร้ายต้องมีตำรวจคนควบคุมไปด้วยและมีเชือกผูกจับไว้ หมาวิ่งคนจับก็ต้องวิ่งตาม ถ้าปล่อยให้มันออกตรวจท้องที่เดียวเดียวคงไม่กลับโรงพักแน่ อย่างนี้จะว่าดีกว่าคนอย่างไร หมาบางตัวทราบว่าได้ประทวนยศก็ดีก็มี เพราะมันเก่งแต่ถึงจะเก่งเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ยังเซ็นชื่อรับเงินเดือนไม่เป็นอยู่นั่นเองส่วนสังขารของคนเรานี่ถึงจะไม่มีค่ามาแต่กำเนิดก็ดีที่แต่งขึ้นมือสิบนิ้วของเรานี่ฝึกให้ทำอะไรได้ร้อยแปดขุดดินฟันไม้เขียนหนังสือเขียนรูปได้ทั้งนั้นใส่กาบใส่ไหว้ก็ได้ อวัยวะร่างกายของคนเรายิ่งแต่งยิ่งขึ้นและยิ่งแต่งยิ่งมีค่าค่าตัวของสัตว์กำหนดด้วยน้ำหนักด้วยขนาดด้วยปริมาณแต่ค่าของคนกำหนดด้วยการแต่งใครแต่งมากมีค่ามากใครแต่งน้อยมีค่าน้อยใครไม่แต่งเลยก็ไม่มีค่าเลย